วันนี้มาแจงอ่อมกันจ้า บวบเอามาแตนาเฮาเด้อจ้า อันนี้ผักชีกะปลูกเอง ใบผักอีตู่ใบแมงลักกะปลูกเองจ้า ผักแล้วเด้อจ้า หั่นผักแล้วมีบวบมีผักชีมีผักกาดขาวแล้วก็ใบผักอีตู่จ้า อันนี้ลูกโดดด้วยจ้า เดี๋ยวไปลงมือทำกันอ่อมไก่วันนี้จ้า ขั่วไก่จ้า ขั่วไก่ให้มันหอมก่อนเนาะจ้า ขั่วใส่พริกแกง ทำถ้วยเดียวจ้า วันนี้บ่ทำหลายเนาะ ทานคนเดียว ไก่ก็สุกแล้วนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะใส่ผักลงไปเลยจ้า ใส่ผักเนาะ ผักที่เราเตรียมไว้จ้า ใส่ลงไปเลย อ่อมไก่ใส่ผัก ผักมีผักหยังในตู้ก็เก็บเก็บใส่ไปจ้า อ่อมไก่จ้า ใส่ผักเยอะๆ จะได้อร่อยจ้า เดี๋ยวรอให้ผักเปื่อยสักพักก่อนนะจ้า จึงจะได้มาชิม จ้า หม้ออ่อมเดือดได้ที่แล้วนะจ้า ผักใส่หลายๆ แต่ก็เหลือน้อยเดียวจ้า เหลือน้อยเดียว ไก่สุกแล้วรอผักเปื่อยๆก่อนจ้า จะได้หวานๆเนาะ ใส่บวบหลายอยู่ แต่ว่าเหลือน้อยเดียวจ้า จ้า เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้ว อ่อมไก่ชิมแล้วเด้อจ้า นี่ชิมแล้ว ใส่ลูกโดดก่อนจ้า ใส่ลูกโดด ใส่ข้าวคั่วด้วยจ้า ปิดแก๊สได้เลยจ้า ปิดแก๊สได้เลย เสร็จแล้วเด้อจ้า อ่อมไก่ หอมๆ แซ่บ ใส่ข้าวคั่วด้วยจ้า ว้าว หอมแซ่บ ใส่ลูกโดดด้วยเด้อจ้า เขาจะหวานบวบ ทานคนเดียวจ้า ลูกไปโรงเรียน หลานก็ตัวน้อยอยู่ แม่กินผู้เดียว เสร็จแล้วจ้า อ่อมไก่ หอม ชิมก่อนจ้า แซ่บ หอมข้าวคั่วกะบวบจ้า แซ่บจ้า ขอบคุณด้วยจ้าที่มาชมคลิป บ๊ายบายขอบ